สวัสดีพี่ๆนะนะและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จากช่อง ช่างเมืองสยามนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ล้างแอร์นะครับ เป็นภาพถ่ายนะครับ แล้วก็มีคลิป ด้านท้ายนะครับ นิดหน่อยนะครับ พอช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับ เยอะมากครับตอนช่วงนี้นะครับ อันนี้คือบอร์ดตัวนอกนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้เอาเบรกเกอร์ลงก่อนไฟที่จะเออก่อนที่น้ำท่วมนะครับ ดูแผงมั้งครับ เป็นขี้โคลนนะครับ เยอะมากนะครับ นี่ท่วมไปแล้วนะครับ ท่วมมิดไปเลยนะครับ ถ้า โดนน้ำท่วมแบบนี้นะครับ ไม่ควรรีบเปิดแอร์นะครับ ต้องล้างก่อนนะครับ อันนี้เป็น ข้างนอกไอ้ขี้โคลนนะครับ อันนี้ออกไปบางส่วนแล้วนี่คือคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ขี้โคลนเยอะนะครับ อันนี้ใบพัดนะครับ ไม่ติดนะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ อย่าพึ่งนะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาด อย่าพึ่ง ขึ้นเบรกเกอร์แล้วลองแอร์นะครับ ต้องทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นแผงของเขานะครับ จะช็อตไหม้นะครับ ต้องได้เปลี่ยนแผงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลาเรา ล้างเสร็จแล้วประกอบอลอง test แอร์นะครับ ว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ แอร์โดนน้ำท่วมนะครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับ เป่าแห้งตากแดดเรียบร้อยนะครับ จะลองกันนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าหรือจะตุ๊บนะครับ มีการช็อตนะครับ ตัวนี้โดนน้ำท่วมมิดเลยนะครับ มีไฟสีแดงกระพริบนะครับ หมุนนะครับ พัดลมครับ พัดลมหมุนแล้วนะครับ ทำงานอยู่
อืมนิดหน่อย
คอมเพรสเซอร์ทำงาน เอากัน เอาประกอบ ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ หลังจากประกอบเสร็จ เยี่ยมครับผม